สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็สำหรับวันนี้วันศุกร์ที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็เริ่มที่จะเข้าสู่ในส่วนของเดือนธันวาคมสำหรับสภาพอากาศวันนี้นะครับลักษณะอากาศโดยทั่วไปจะมีความแปรปรวนสูงนะครับก็จะเริ่มมีในส่วนของลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัด เอาความหนาวเย็นลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นวันที่เริ่มที่จะมีลมหนาวพัดมาแต่ก่อนที่จะเกิดหนาวก็จะเกิดความแปรปรวนของอากาศนะครับนั่นก็คือในส่วนของทางด้านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกก็จะมีความแปรปรวนของอากาศแบบที่นะครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วโดยเฉพาะโซนอีสานนะครับมีทั้งลมและฝนนะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดทั้งลมและฝนในหลายพื้นที่นะครับ ในโซนของเหนืออีสานกลางตะวันออกนะครับเนื่องจากว่า อากาศเย็นจะแผ่ลงมาปะทะกับอากาศที่กำลังร้อนอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนภาคใต้ในวันนี้นะครับยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับลักษณะเช่นนี้ทำให้ในโซนภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องในขณะเดียวกันโซนภาคอื่นก็จะเริ่มมีฝนกลับมาเนี่ยครับเดี๋ยวเราไปเช็คในส่วนของข้อมูลแนวโน้มฝนวันนี้นะครับก็เป็นข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับในการจะทำโมเดลนะครับในช่วงเช้านี้ในโซนภาคใต้ยังมีฝนนะครับฝนถล่มหนักอยู่เดี๋ยวเราไปเช็คเรดาร์ฝนอีกครั้งหนึ่งนะครับตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมาจนถึงนราธิวาสบางพื้นที่ในช่วงเช้านี้ยังมีฝนตกหนักหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในโซนฝั่งอ่าวไทยนะครับที่มีอิทธิพลของลมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงนะครับที่พัดเอาความชื้นจากอ่าวไทยทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมนะครับในขณะเดียวกันโซนทางด้านภาคเหนือก็ภาคอีสานตอนล่างก็เริ่มที่จะกลับมามีฝนนะครับเดี๋ยวดูโมเดลช่วงสายๆนะครับ พอช่วงสายๆแถวชุมพรนะครับก็อาจจะมีฝนนะครับฝนเริ่มกลับขึ้นมาสูงขึ้นนะครับแถวประจวบคีรีขันธ์ทับสแกบางสะพานบางสะพานน้อยชุมพรสวีแถวนี้นะครับหลังสวนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วงวันนี้แล้วก็แถวเพชรบุรีหัวหินนะครับ แล้วก็ในโซนภาคตะวันออกนะครับวันนี้จะกลับมามีฝนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือแถวจันทบุรีระยอง แกลงชลบุรีพัทยาโซนนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของแถวตาพระยาสระแก้วนะครับ โนนดินแดงนางรองบุรีรัมย์นะครับมีโอกาสเกิดฝนในช่วงสายๆวันนี้นะครับในโซนอีสานตอนใต้นะครับก็ เฝ้าระวังนะครับวันนี้จะเริ่มมีความแปร แปรปรวนของอากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับพรุ่งนี้อากาศจะเย็นลงนะครับแล้วก็วันนี้จะมีในส่วนของฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่นะครับ เดี๋ยวไปเช็คข้อมูลประมาณช่วงก่อนเที่ยงนี้นะครับ ในโซนภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนี้นะครับโซน แถวนี้นะครับบางสะพานบางสะพานน้อยทับสแกนะครับประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพร ชุมพรแถวท่าแซะแถวสวีแถวหลังสวนนะครับท่าชนะสุราษฎร์ธานีบ้านนาสารนะครับดอนศักดิ์สิชนท่าสารานครศรีธรรมราชชะอวดนะครับ ระโนดสงขลาพัทลุงบางแก้ว ควนเนียงนะครับหาดใหญ่จะนะนะครับปัตตานีปนาเละนะครับนราธิวาสฝั่งอ่าวไทยนี้มีโอกาสเกิดฝนหนักนะครับแล้วก็วันนี้ในโซนทางด้าน ภาคกลางนะครับภาคกลางก็มีโอกาสเกิดฝนนะครับแถวราชบุรีแถวจอมบึงนะครับแล้วก็แถวสุพรรณบุรีศรีประจันนะครับ สระบุรีปราจีนบุรีนะครับแล้วก็ในส่วนของภาคตะวันออกนะครับเริ่มที่จะกลับมามีฝนนะครับ แถวจันทบุรีขลุงนะครับโป่งน้ำร้อนแกลงชุมแสงระยองปลวกแดงพัทยาสัตหีบชลบุรีนะครับ ปราจีนบุรีมีโอกาสเกิดฝนนะครับ โคกสำโรงลพบุรีนะครับแล้วก็ทางด้านภาคเหนือนะครับ แถวอุ้มผางจังหวัดตากนะครับพบพระนะครับ แถวคลองลานกำแพงเพชรมีโอกาสเกิดฝนนะครับและอมก๋อยเชียงใหม่นะครับภาคเหนือตอนบนแถวแม่แจ่มนะครับบางพื้นที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับในช่วงวันนี้นะครับฝนเริ่มที่จะกลับมานะครับภาคอีสานก็เช่นกันนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับแถวอีสานตอนล่างนะครับอุบลราชธานีอำนาจเจริญสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมานะครับมีโอกาสเกิดฝนกรุงเทพมหานครพระนครศรีอยุธยานะครับก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่อาจจะต้องมีในส่วนของเตรียมรับมือในส่วนของฝนนะครับในช่วงสายๆวันนี้ เดี๋ยวดูข้อมูลโมเดลวันนี้นะครับวันศุกร์นี้นะครับ วันศุกร์ช่วงช่วงสายๆนี่นะครับแถวโซนนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับ แถวปราจีนบุรีกรุงเทพนี่นะครับโซนนี้นะครับ ก็เป็นฝนที่อาจจะมาพร้อมกับลมนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดลงมามีกำลังเริ่มที่จะแรงขึ้นนะครับทำให้เกิดแนวปะทะระหว่างอากาศเย็นนะครับกับมวลอากาศร้อนนะครับก็คือความกดอากาศสูงกับอากาศต่ำนะครับทำให้ช่วงแรกเกิดความแปรปรวนของอากาศนะครับหลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงนะครับนี่คือช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงเดี๋ยวไปดูช่วง ช่วงประมาณเที่ยงประมาณบ่ายนะครับดูประมาณบ่าย บ่ายสองเนี่ยนะครับจะเห็นนะครับว่าโซนตอนบนของประเทศเริ่มที่จะมีฝนกลับมานะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านอีสานนะครับ อีสานแถวสกลนครแถว กาฬสินธุ์นะครับมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญร้อยเอ็ดนะครับ แถวหนองบัวลำพูบางส่วนน้ำสมนายงอุดรเลยนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับหล่มสักเพชรบูรณ์ชุมแพนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้ในวันนี้นะครับในช่วงบ่ายนี้นะครับแล้วก็ภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือแถวพะเยาแถว ลำปางแพร่นะครับวังชิ้นพิษณุโลกเชียงใหม่นะครับ แม่ฮ่องสอนมีโอกาสเกิดฝนตากนะครับพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็ภาคกลางแถวพระนครศรีอยุธยา กรุงเทพนะครับปรา พาดมาถึงภาคตะวันออกนะครับปราจีนบุรีสระแก้ว มีโอกาสเกิดฝนนะครับในช่วงวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่ฝนเริ่มกลับมานะครับสวนผึ้งราชบุรีเพชรบุรีนะครับ หัวหินนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ทับสแก บางสะพานบางสะพานน้อยชุมพรหลังสวนท่าชนะนะครับ สุราษฎร์ธานีบ้านนาสารนครศรีธรรมราชโซนนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนตกนะครับในช่วงวันนี้ โดยเฉพาะภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ตรังสตูลพัทลุงนะครับภูเก็ต พังงากระบี่นะครับระนองหาดใหญ่สงขลานะครับยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับโซนนี้ในโซนของภาคใต้นี้นะครับในช่วงบ่ายมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับนี่คือในส่วนของโมเดลในช่วง บ่ายวันนี้เดี๋ยวไปดูในช่วงประมาณช่วงค่ำนะครับช่วงสี่โมงเย็นนะครับ ช่วงประมาณสี่โมงเย็นก็ยังเหมือนเดิมนะครับในโซนอีสานตอนบนภาคเหนือภาคกลางมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับตั้งแต่นี้นะครับแถวน่าน แถวเชียงคำพะเยาปัวน่านนะครับอำเภอเมืองน่าน อำเภอเชียงใหม่นะครับแถวเชียงใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่ขุนยวมแม่แจ่มนะครับอมก๋อย แล้วก็โซนนี้จะเป็นอุตรดิตถ์นะครับนครไทยพิษณุโลกหล่มสักเพชรบูรณ์พิจิตรนะครับ หนองบัวนครสวรรค์มีโอกาสเกิดฝนนะครับวันนี้มีโอกาสเกิดนะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ตกทั่วถึงนะครับเนื่องจากว่าไม่ใช่ฝนในช่วงหน้าฝนนะครับแต่เป็นฝนที่เกิดจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มที่จะมีกำลังแรงนะครับในเดียวกันก็จะมีลมตะวันออกพัดสอดเข้ามานะครับทำให้เกิดความแปรปรวนของอากาศนะครับ แถวอีสานวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกมากที่สุดนะครับสกลนครกาฬสินธุ์นะครับ เลยอุดรธานีขอนแก่นร้อยเอ็ดนะครับโซนนี้พยัคฆภูมิพิสัยอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษ กันทรลักษณ์นะครับเดชอุดมโซนนี้นะครับแล้วก็ปราจีนบุรีฉะเชิงเทรานะครับโซนนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นกาญจนบุรีราชบุรีนะครับอุทัยธานี มีโอกาสเกิดฝนนะครับวันนี้ ฝนอาจไม่ได้ตกทั่วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามีโอกาสเกิดแล้วก็ในโซนด้านล่างก็ตั้งแต่นี่นะครับบางสะพานชุมพรนี่คือโมเดลประมาณสี่โมงเย็นนะครับหลังสวนท่าชนะ สุราษฎร์ธานีนะครับ พังงาตะกั่วป่าคุระบุรีภูเก็ตนะครับกระบี่ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชชะอวดพัทลุงหาดใหญ่นะครับยะลานราธิวาสโซนนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับในช่วงวันนี้เฝ้าระวังในส่วนของความแปรปรวนของอากาศนะครับภาคใต้นี้ระวังฝนตกหนักนะครับแล้วก็ระวังในส่วนของน้ำท่วมเนื่องจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานนะครับในโซนทางด้าน ภาคใต้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนี่คือโมเดลช่วงสี่โมงเย็นนะครับไปดูช่วงประมาณหกโมงเย็นนะครับ ก็ยังมีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้นะครับโดยเฉพาะโซนอีสานตอนล่างนี้นะครับในช่วงคืนนี้เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักนะครับ ศรีสะเกษขุขันธ์นะครับอุบลราชธานีเดชอุดมนะบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับนางรองโนนดินแดงตาพระยาโซนนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้ ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับนี่นะครับคลองตะเภาสระแก้วฉะเชิงเทรา สวนผึ้งราชบุรีนะครับลานสัก แล้วก็แถวขอนแก่นแถวอุดรนะมีโอกาสเกิดฝนสกลนครเลยนะครับภูเรือ นครไทยพิษณุโลกนะครับ ปัวน่านนะครับมีโอกาสเกิดฝนวันนี้นะครับ ฝนไม่ได้ตกทั่วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าจะตกเป็นหย่อมๆบางพื้นที่แต่บางพื้นที่อย่างเมื่อคืนนี้แถวอีสานตอนบนแถวสกลนครนครพนมนะครับมีรายงานในส่วนของทั้งลมและฝนเข้ามานะครับก็วันนี้ก็อาจจะมีโอกาสเกิดนะแล้วก็ภาคใต้ฝนตกต่อเนื่องนะครับช่วงนี้หน้ามรสุมของภาคใต้นะครับ พี่น้องที่อยู่ในโซนภาคใต้เฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยนะครับนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับในส่วนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนี่คือโมเดลในช่วงประมาณหกโมงเย็นนะท่านผู้ชมก็ยังคงมีฝนอยู่เดี๋ยวไปดูช่วงประมาณสามทุ่มนะครับนี่นะครับสามทุ่มโซนอีสานตอนล่างเตรียมรับมือนะครับฝนนะครับ ฝนน่าจะหนักวันนี้แถว นี่นะครับศรีสะเกษทับทันปรางกู่ศรีขอรภูมิไพบึงพยุหะสำโรงเบญจาเดชอุดมอุบลราชธานีกันทรารมศรีสะเกษนะครับศรีขอรภูมิสุรินทร์บุรีรัมย์ทับพาชัยนางรองนะครับการตะขบพิมายโนนสูงโคราชนะครับคูเมืองบุรีรัมย์นะครับมีโอกาสเกิดฝนหนักนะครับในช่วงคืนนี้ แล้วก็แถวขอนแก่นก็มีโอกาสเกิดฝนนะครับในบางพื้นที่นะครับ เป็นเป็นกลุ่มฝนที่อาจจะ เข้ามาช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่กำลังจะปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยในช่วงหน้าแล้งโดยเฉพาะมันสำปะหลังและอ้อยนะครับ นครศรีธรรมราชหาดใหญ่นะครับยะลานะครับเริ่มที่จะมีกลุ่มฝน นะครับ ในช่วงคืนนี้ก็ยังมีนะครับมีเยอะอยู่นะครับในส่วนของโซนอีสานเดี๋ยวไปดูสักประมาณเที่ยงคืนนะครับ นี่นะครับฝนก็มีโอกาสที่จะเข้ามาถึงกำแพงเพชรนครสวรรค์นะครับอุทัยธานี คอนบุรีกาญจนบุรีกรุงเทพมีโอกาสเกิดฝนในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับวันนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ กำลังจะเดินทางท่องเที่ยวพรุ่งนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับเฝ้าระวังนะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเริ่มมีกำลังแรงอีกรอบหนึ่งนะครับ หนาวสลับร้อนสลับหนาวนะครับทำให้เกิดความแปรปรวนของอากาศแล้วก็มีฝนเข้ามานะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ